อ้าวสวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย
อันนี้ทำกุ้งชมจันทร์ครับผม
กุ้งชมจันทร์เหรอครับอ๋อ
ครับผมก็จะเป็นกุ้งแล้วก็จะมีไข่นกกระทาสอดอยู่ข้างกลางกุ้งนะครับผ่า
อ๋อโหนี่
เราก็จะนึ่งแบบไข่ไม่ต้องสุกมากเอาแค่พอเป็นตานีอะครับผม
พอเป็นโหนี่อยากเห็นหน้าตามาแล้วนะเนี่ยว่าหน้าตาเป็นยังไง
ครับผมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อโหผมแสดงว่าผมมาช้านะครับเนี่ย
<laughs> เพิ่งเอาลงซึ้งตะกี้นี้ครับ
อ๋อซึ้งมากไหมครับ
เอา
รู้สึกช่วงนี้ดราม่ากันบ่อย
ร้องไห้เลยครับช่วงนี้ โอ้อีกนิดนึงนะครับ
อ๋ออีกนิดนึงนะครับแหม นะครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
นี่ครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกๆวันนะครับท้ายคลิปนะครับเราจะใส่ตัวเลขนะครับทีเด็ดเราต้องบอกว่าทีเด็ดดีกว่านะแอดมินโอ๊ตนะครับ
ครับผม
ไว้ให้สำหรับท้ายคลิปนะครับแล้วก็
ครับผม
สมาชิกท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มกระทะทองดาวเด็ดนะครับสามารถคลิกเข้าที่ชื่อรายการเลยนะครับกระทะทองดาวเด็ดนะครับแล้วก็จะมีลิงก์โผล่ขึ้นมานะครับกดลิงก์เข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะครับในกลุ่ม
โอเคครับผม
โอ้หน้าตามาแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อแล้วกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อน
ครับผม ซึ้งมาก
อ๋อเป็นตานีนิดนึงยังไม่สุกดีนะครับ
ครับมันก็จะเป็นตานีนิดนึงคือยังไม่สุกนิด ยังไม่สุกดี ครับผมเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับผม
ไข่นี่เราใช้ไข่นกกระทาใช่ไหมครับ
ครับไข่นกกระทาครับผม
อันนี้ผมสังเกตเห็นนี่คือหมายถึงว่า1ตัวต่อไข่นกกระทา1ฟองถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
เราใช้กระหล่ำปีนะครับ
ร้อนเหมือนกันนะครับ อ๋อถ้วยหน่อยถ้วยอะไรก็ได้ใส่
ใช้กระหล่ำปีนะครับและตัวอันนี้เราต้องมีน้ำราดมันถูกต้องครับน้ำราดนี่เรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีครับมีครับ อ๋อน้ำราดก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
อ๋อใช้
ก็คือรากผักชีกระเทียมพริก แล้วก็ น้ำตาลน้ำมะนาวน้ำปลาครับผม ก็คือทำน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติที่เราจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
อ๋อแล้วก็ราดลงไปเลย
ครับแต่จะรสจัดหน่อย
มันก็จะคล้ายๆกับพวกกุ้งแช่น้ำปลาอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
คล้ายๆกันครับผม คล้ายๆกันครับผม แล้วเราก็มาจัดจานแป๊บนึงปกติเราก็จะใช้มะระนะครับ แต่พอดีเมื่อเช้าเราไปเดินดูแล้วครับงบหมดครับ
อ๋อ อ๋องบหมดนะครับ
เพราะว่ามะระมันลูกใหญ่
<laughs> เลยได้มาแค่มะเขือเทศ <laughs>
ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา ราดน้ำกันก่อนนะครับ
อ๋อนี่อันนี้ทำไว้แล้วใช่ไหมครับแหมผมก็มาช้าเนี่ย
ทำมาแล้วนะครับผม รสชาตินะครับก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ
แต่ที่มันออกสีนี้เพราะผมใช้พริกขี้หนูแดงเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสะระแหน่สีเขียวโรยอยู่แล้วครับ
ก็คือหมายถึงว่าบังคับสีไปเลยในตัวใช่ไหมครับ
ครับผม
เราค่อยๆหยอดอ๋อหยอดเป็นคำๆไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม อันนี้ก็คือไข่มันแตกพอดีเราใช้กุ้งตัวเล็กครับ
งบหมดอีกแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> กุ้งตัวใหญ่มันแพงครับช่วงนี้
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับกระทะทองดาวเด็ดนะครับสามารถคลิกได้จากลิงก์นะครับที่อยู่ตรงคำอธิบายคลิปด้านล่างนี้เลยนะครับในกลุ่มของเรานะครับจะมีการบอกสูตรทำอาหารนะครับสามารถสอบถามแอดมินโอ๊ตได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นตัวเลขเด็ดเลขเด่นตัวไหนนะครับ
ก็เดี๋ยวเราใส่ถ้วยไปต่างหากเผื่อใครชอบรสจัดนะครับ
โอเคครับสำหรับส่วนผสมนะครับเดี๋ยว จะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราก็จะกินเป็นคำๆเลยนะครับ ปกติถ้ากุ้งตัวใหญ่นี่มันจะออกมาสวยงามครับ โอเคครับเราก็เอาลงบนนี้หน่อยเลย ไว้แก้มครับกระหล่ำก็แก้มได้นะครับ อุ้ยร้อนเหมือนกันนะครับ
ร้อน
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
<laughs> ครับผม
แต่ปกติตรงนี้จะเป็นมะระนะครับนึ่งไปพร้อมกับกุ้ง แต่นี้เราไม่ได้ใช้มะระ
ชักอยากจะเริ่มชิมแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราออกไปชิมกันดีกว่าครับแหมเสียดายจริงๆเลยมาช้า